ครับผม พามาเก็บผักมื้อนี้ คือแดดฮ้อนแท้ล่ะ ว่าสิไลฟ์สดก็ได้ ก็คือแดดฮ้อนแท้ สวัสดีครับ ทุกทุกท่าน กำลังอยู่กับอ้ายแดงครับผม พามาเก็บผัก พามาเก็บผัก แต่ก็แดดฮ้อนฮ้อนบัด แดดฮ้อนก็สิได้เก็บแบบฮ้อนๆ นี่ตั๊วเนาะป้า เก็บพริกกัน พริกไปใส่ขั่วขี้กะปอมกันนะ จักกะปอมอยู่ไสดอก เว้าเล่นเด้อพี่น้อง บักพริกก็บ่ทันได้แก่คัก ประมาณนี้ ได้แล้วสะระแหน่ แดดฮ้อนเด้นี่ สิรอดบ่ล่ะ เก็บเผื่อแหน่เด้อบักเขือน่ะ หาบักอือก่อน บักอือก็สินึ่งตั๊ว ฮ้อนครับ ฮ้อน ฮ้อนแฮง หาฮ่มอยู่ก่อน จ้ะ ฮ้อน ฮ้อนหลาย อันนี้ก็กวางตุ้งเด้อ แดดฮ้อน เพิ่นสาวๆ เก็บผัก สาวๆ เก็บผัก ฮ้อนแฮงพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเอากวางตุ้งก่อน หักเอาแล้วเนาะ ผักปลูกไว้เองเนาะครับ ปลูกไว้เอง เก็บกินเอง ฮ้อน ผักอีตู่ไทย ส่องหาเอา เก็บผักอีตู่ไทยก่อน พี่น้องเอ้ย เออ ส่องหาเอา เออ ร้อน ก้านดำกัน กะเพราก้านดำ กำลังว่าสิเก็บ ห้ามเก็บว่าซั่น บ่เก็บก็ได้ยิง <laughs> บ่เก็บก็ได้ยิง ย่อม โอ้ บักยม กวางตุ้ง
อ๋อ ผักแกงบุฟเฟ่ต์ ใช่ โอ้ย ผักบุ้งแปลงนี้สวยว่ะ ผักบุ้งแปลงนี้สวยว่ะ
พาเก็บพริก โอ้ พริกกะดก พริกกำลังพอกินได้นี่
เอาเยอะไหม
กำลังเฮิมๆ
แล้วแต่กำลัง
พี่อาร์ตดูมือหนูดิ หนูเก็บพริกอะ แต่หนูมัน เดี๋ยวเก็บให้
ได้ยินข่าวว่าเธอเครียด
เครียดดิ
เธอเก็บให้ฉันเยอะๆ นะ ฉันจะกินพริก
เครียดมากเลย ไม่ เก็บพริกก็ถ่ายทอดสดมาจ้ะ
ถ่ายทอดสดพู้นแหล้ว บักพริกสวนเฮาปลูกเองเนาะ พริกเด้นี่ บ่แม่นบักยมเด้นี่
ถ้าพรุ่งนี้เป็นหวัดก็ไม่ต้องสูบเลยนะ ตากแดด
แดดมันฮ้อน ถ้ามีเมนูหมูกระทะนี่ พอดีเลยเด้นี่ แต่มื้อนี้มันแบบบ่แม่นเมนูหมูกระทะนี่ติ เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้ สิได้เปลี่ยนเมนูบ่เฮา เอาผักไปก่อนแม่นบ่ หมูเฮาไปตลาด น่าสิเลี้ยงหมูไว้นำเนาะ ให้มันครบวงจรไปโลดน่ะนะ พริกมันคือเป็นแบบ เหมือนมันจะสุก แต่มันเบิ่งคักๆ มันเป็นบักพริกเน่านะ
ให้มันขี่ใส่
บ่ทันกิน กินหน่วยที่มันบ่ทันได้เขียวแฮงนั่น มันสิพอดี อันนี้ก็ได้ตั๊ว
โอ้ยติ๊ก หมดแป้งแล้วมั้งติ๊ก เก็บให้พี่อาร์ต
ผักชีจีนบ่นี่ ตังโอแม่นบ่
ตังโอ หยัง
ที่เขาใส่ยำน่ะบ่
เออ อันนี้ล่ะ หัวนี่ว่าได้
ใส่ป่นปลาทูได้บ่
ได้หมด พริกเก็บเยอะ
ๆ พริกมันบ่น่าเจ็บ พริกมัน ผักสวนครัวรั้วกินได้ เดี๋ยวไปหาเอาบักหุ่งก่อน
อยู่กับพี่มุกไหมคะ
หาเอาบักหุ่งก่อน ฮ้อน ฮ้อนแล้ว ถ้าจะถ่ายอยู่นี่บ่ได้เก็บผักนำแล้ว เก็บเอาผักอีตู่นะป้า
เดี๋ยว ข่อยหาบักเขือกัน บักเขือของนางส้มเอาเนี่ย
อุ้ย โอ้ย นึกว่าเจ้าแม่มาพริก <laughs> ตายแล้ว
ตกใจ
นี่พริก พูนป้าพุ่นค่อยหลายพริกอะ
เออ
แต่มันคนละพริก นี่สิมาลักบักหุ่งนี่ ในนี่จองเด่น
โอ้ งามจังเลย ถ้าเก็บพริกก็บ่ได้เบิ่งเนี่ยนะ
เอาบักพริกเอาบักหุ่งนำตัว <laughs> จะได้ตำบักหุ่งนำเนาะ ดูไทยนี่บ่ ถั่ว ฮ้อนแดดใส่ได้เลย ห่วย พริกบ่เผ็ดอิหยังสิเผ็ด มาสร้างว่าแท้
เผ็ดคักบ่
บ่ทันมีแนวใดเด้ ได้แต่กวางตุ้งไง
แอบอยู่ต้นพริก
เออ อยู่บ่ได้แล้ว เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวแดงขออำลาพาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับผม เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
โอ้โห
เห็นบ่เนี่ยบักเขือเนี่ย มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงเนี่ยนะครับ
บ่าวอะไร บ่าวอะไรอะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้บายบาย ปูนปูน ไปหาเก็บผักก่อน ฮ้อนแดดแฮง บายบาย ปูนปูน ฮ้อนแดด ไปแล้ว ไปแล้ว ฮ้อนแดด เก็บผักก่อน